เพื่อนๆวันนี้ก็มา present หัวสปริงเกอร์ครับ ได้ของเล่นใหม่ครับวันนี้เพิ่มทำเสร็จสักพักใหญ่ๆแล้วครับโอ้โหเหนื่อยแล้วครับวันนี้ นี่ครับหัวสปริงเกอร์เพิ่มสั่งมา ติดตั้งเสร็จทดลองงานแล้วครับ ตอนแรกมันไม่ค่อยแรงนะครับเนี่ยรูมันเล็กๆผมเจาะให้มันรูใหญ่ตอนนี้แรงนะครับ ตอนแรกนี่โอ้ยเอื่อยเอื่อยเอื่อย ครับวันนี้ผมทำรุ่นนี้ครับรุ่นฝรั่งรุ่นน้อยหน่า นะครับ โอ้โหสายผม แตกแทบทุกต้นเลยครับผมฝังไว้ใต้ดินครับแต่นี้เราไม่เห็นแล้ว เอาอันนี้ครับเอาจอบฟื้นขึ้นมา นี่ครับแรงมากครับโอ้โหตอนแรกเบาๆครับ พอเจาะรูใหญ่ๆแรงครับนี่น้อยหน่าหว้าเขียวเกษตร นี่ครับโอ้โหโดนไปหลายหัวเลยครับ ขาดสะบั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ขาดทุกหัวเลยครับ หัวน้ำหยดผม โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำรู้สึกจะรากจะเน่าแล้วนะครับ นานๆรดทีครับ 2-3 วันรดทีครับ โอเคครับผม เดี๋ยวต้องไปปิดปั๊มก่อนครับรู้สึกว่าติดได้2 ชั่วโมงแล้วครับสวัสดีครับ